ที่นี่ที่แรกของประเทศไทยซื้อรถกติร้อยเดียว ชอบรถคันนี้แล้วบอกเอาทรงแบบนี้ไม่มีปัญหาทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ลูกค้าที่เข้ามาซื้อได้ทุกอาชีพ ไม่ติดเครดิต ออกรถร้อยเดียวจริงๆ ทุกคันไม่มีค่าจัดค่าโอน บริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีเก็บค่าน้ำมัน พี่ครับพี่จะซื้อรถทั้งที พี่จะต้องไปจ่ายเงินเพิ่ม พี่จะต้องไปนู่นนี่มันจะไม่ไหวเลือกรถที่ใช่ หาไลฟ์สไตล์ที่พี่ชอบที่เหลือผมจัดให้ เราจัดให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เรามีการเอารถเนี่ยเข้ามาจัดทรงอีกเยอะเลยทำแบบโหดๆทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นสินค้าหลากหลาย คือผมไม่เอารถที่จะต้องมาปั้นหรือต้องมาทำอะไรให้มันเหนื่อยฮะผมจะซื้อแบบคัดมาเลย คัดสภาพคัดอะไรมาแล้วลูกค้ามาดูแบบ happy เลย รถทุกคันนะครับมาที่นี่ท่านชอบแบบไหนท่านเลือกได้ในกลุ่มรถ ห้าหกพันเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้เลยครับ Vios Yaris ที่นี่มีให้เยอะ หรือพี่จะเอานี่เลย X Series ตัวชนโฉมปัจจุบัน All New X Series ครับเพราะที่นี่ตอนนี้มีรถจอดให้เลือกมากกว่า หกสิบ คัน รถที่ผลิตออกมาเนี่ยเราไว้ให้เป็นแบบในการเลือกได้เลย พี่บอกได้เลยว่าพี่ชอบแบบนี้จะให้คันที่พี่ซื้อทำให้เหมือนคันนี้ได้ครับไม่มีค่าใช้จ่าย อยากดูแลลูกค้าแล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ประทับใจกับสินค้าที่ได้รับเลือกได้ง่าย ๆ โดยที่ท่านมีส่วนร่วม ท่านชอบโหลดแบบนี้เตี้ยแบบนี้ชอบแม็กเวลนะครับจะใส่ออแดปเตอร์แม็กหกออกห้าอะไรหมด ผมทำให้หมดเลย เรามีรถเนี่ยใส่ล้อมาให้ท่านดูอย่างหลากหลาย และมากมาย โดยที่ท่านสามารถเลือกลายล้อและปรับเปลี่ยนได้หมดตามความต้องการ วันนี้ สาขาเทพารักษ์พร้อมดูแลทุกท่าน ขอให้เพียงท่านเข้ามาสวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ แฟนเพจ บี เอ็ม มอเตอร์กรุ๊ป สาขาสมุทรปราการเทพารักษ์บางปลานะครับ วันนี้อยู่กับผมตีร้อยเดียว และวันนี้มาเยี่ยมเยียนสาขานี้หนึ่งมาเจอลูกค้าด้วยนะครับสองนะครับมาให้กำลังใจน้องๆนะครับ และที่สำคัญวันนี้มาทำคลิปแนะนำรถอยู่ที่สาขาให้ด้วยเผื่อผู้ชมท่านใดผ่านไปผ่านมาแวะอยากจะดูรถนะครับ อยากจะออกรถแน่นอนคอนเซปต์ทุกคันออกรถร้อยเดียว และที่สำคัญอย่างเช่นซีวิคคันนี้นะครับ เราไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมาให้นะครับ หมดไป สามหมื่น กว่านะครับ เปลี่ยนโช้คด้วยนะครับ แม็กยางโช้คเปลี่ยนจากร้านนี่ฮะในสมุทรปราการตรงนี้เลยของอคุณนิฟนะครับ ก็ สามหมื่น กว่านี้เป็นเสร็จไม่ได้เก็บอะไรเพิ่มนะครับ ลูกค้าออกรถร้อยเดียวเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้ แจ๊ส จี เค ถ้าไม่ชอบแม็กรายนี้มาที่นี่ก็เปลี่ยนแม็กได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นว่าโอ๊ยเปลี่ยนได้เฉพาะสาขาอยุธยาหรือไม่ฮะทุกสาขาเปลี่ยนได้หมดนะครับ เลือกแม็กที่ถูกใจนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ชอบคันนี้ก็เปลี่ยนแม็กได้นะครับ จะเป็นรถซิ่งรถสีนะครับ มีให้เลือกนะครับ มีหลายสีดูแล้วชอบถูกใจ แน่นอนมีของแต่งมากมาย แต่ทุกท่านออกรถแค่ร้อยเดียว ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตูนะครับ แอล ดี เอ สี่ ประตู แอล ดี เอ สีขาวเหมือนผมบอกเนี่ยคันนี้โหลดลงมานะครับ ถ้าไม่ถูกใจเรื่องทรงรถอยากปรับอีกอยากให้เอาเตี้ยอีก ก็ทำให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย วันนี้ขอให้ลูกค้ามีความสุขกับรถที่จะได้รับ เราทำให้ฟรีแม้กระทั่ง สี่ ประตูไททันเนี่ยครับใส่ยาง สี่สิบห้า มา ลูกค้าบางท่านบอกตัวเนี้ยผมขอ ห้าสิบ เพราะที่โรงงานเนี่ยเราผลิตรถออกมาหลายแบบแล้วบางท่านบอกผมขอ ห้าสิบ แล้วลงอีกอยากให้มันเตี้ยแล้วมันดูดุดันได้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายสี่ประตูโฉมใหม่นะครับ ออกรถร้อยเดียวไม่พอ นะครับมีแม็กใหม่ยางใหม่นะครับให้ด้วย ที อี สามเจ็ด ก้านยกสีดำนะครับตัดกับรถสีขาวลูกค้าบอกไม่พอใจไม่อยากได้ ที อี สามเจ็ด อยากได้ลายอื่นได้ไหมได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้รถทุกคันนะครับมาที่นี่ท่านชอบแบบไหนท่านเลือกได้แล้วท่านสามารถที่จะบอกได้ว่าอยากจะให้ทำแบบไหนเราจัดให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญนะครับ พี่บอกได้เลยว่าพี่ชอบแบบนี้นะครับหรือชอบรถคันนี้แล้วจะให้คันที่พี่ซื้อทำให้เหมือนคันนี้ได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายนี่ครับที่นี่มีให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นปาเจโร่รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งสีดำจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยสวยๆหล่อๆออกรถร้อยเดียวเอาไปขับแล้วผ่อนไม่แพงแล้วราคาไม่แรงด้วยนะครับปาเจโร่สีดำนะครับแล้วถามว่าเรามีสีอะไรบ้างสีขาวสีดำสีเทามีทุกสีพี่พี่จะเอาสีไหนเดี๋ยวเรามาให้ดูได้หมดเลยนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า push start นะครับ สองจุดสี่ จี ที นะครับหรือจะเป็น X Series นะครับ Blue Power ปี สองพันสิบแปด นะครับถ้าชอบ X Series สีขาวสีดำสีเทาได้หมดโดยเลือกลายล้ออย่างเช่นลายนี้ลายนี้ดูแล้วไม่ถูกใจอยากได้เวลไม่มีปัญหาครับคันนี้เปลี่ยนเวลได้เลยนะครับเปลี่ยนเวลได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสามารถเป็นเวลได้อะไรได้นะครับเพียงแต่ว่าลูกค้าดูรถอย่างเดียวรถที่ผลิตออกมาเนี่ยเราไว้ให้เป็นแบบในการเลือกได้เลยแต่ลูกค้าสามารถที่จะให้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางหรือเปลี่ยนทรงได้หมดไม่มีค่าใช้จ่ายขออย่างเดียวพี่ให้ถูกใจที่ถูกใจพี่อย่างเดียวผมจัดให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเน้นถูกใจพี่อย่างเดียวอย่างเช่น วีออสคันนี้มีสเกิร์ตบางคนบอกรถมีสเกิร์ตมาเนี่ยเขาไม่ชอบแม็กลายนี้เอาพูดตรงๆเนี่ยฮะบางคนบอกเอาแม็กลายเนี้ยมาใส่คันสีนี้จะตัดกันมากกว่าเพราะว่าเป็นโครเมียมโครเมียมขอบแดงตัดกับสเกิร์ตมันจะเข้ากันอย่างเงี้ยได้ไหมผมไม่ถอดคันนี้สลับให้แต่เดี๋ยวผมเอาล้อมาเปลี่ยนให้ใหม่เลยต้องบอกแล้วว่าเราอยากดูแลลูกค้าเราอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ประทับใจกับสินค้าที่ได้รับรถนะครับ วีออสคันนี้ก็เป็นรถที่ผ่อนไม่แพง หกพัน นะครับพี่คันนี้อยู่ เจ็ดพัน หรือคันนี้นะฮะ หกพัน เนี่ยในกลุ่มรถ ห้าหกพัน เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้เลยครับ วีออส ยาริสที่นี่มีให้เยอะและที่สำคัญทุกคันลูกค้าจะได้แม็กยางใหม่สเกิร์ตชอบตรงไหนจะติดตั้งอะไรเพิ่มเนี่ยสามารถขอได้นะครับเราก็นำไปทำให้ยาริสนะครับปี สองพันสิบสอง ผ่อน ห้าพัน ขับสบายๆนี่ฮะสีดำลูกค้ามาดูเสร็จโอเคล้อมันแหมมันมันไม่โดนเลยอยากให้มันได้ฝั่งนี้ยาง soft หรืออยากจะโหลดหน่อยไม่มีปัญหานะครับทุกคันเนี่ยเราจัดให้หมดเลยได้หมดเลยครับเพราะที่นี่ตอนนี้มีรถจอดให้เลือกมากกว่าหกสิบคันอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าถึงหกสิบคันไหมถ้าไล่กันมาแล้วประมาณนะฮะสองล็อกนี่ก็ยี่สิบนะครับอ่ะไล่มานี่มีนิสสันมาร์ครถผ่อน หกพัน นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับซีวิกรถผ่อน หกพัน นะครับปี สองพันสิบเอ็ด อันนี้ปีซีวิกนะครับหรือจะเป็นอีซูตัวใหม่นะครับ นี่คือ cab นะครับ All New โฉมปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ แอล ดี เอ เป็นตัว S นะครับ ราคาก็จะย่อมเยาวกว่านะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาสบายกระเป๋า และออกรถร้อยเดียวก็สามารถเลือกจัดทรงลงล้อได้เลย คันนี้ใส่ ที อี สามเจ็ด มา ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนได้หมดนะครับ เห็นจะมีลายเวลลายอะไรอยู่แล้ว รถซิ่งรถสีก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มนะครับ ทุกคันนะครับ ออกรถร้อยเดียวแล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกได้เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็น ที สามเจ็ด นะครับ ที่หลากหลายฮะ สีกันตัดกับตัวรถ ฉะนั้นเราเนี่ยจะมีแม็กที่ใส่มาหรือแต่งมาแบบหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือก ฉะนั้นวันนี้ลูกค้ามาเลือกรถที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวยีราฟแคะ อันนี้ cab นะครับ cab แล้วทำยีราฟแคะแต่ใส่บันได ซึ่งตอนนี้ถ้าท่านดูตามในคลิป เรามีการเอารถเนี่ยเข้ามาจัดทรงอีกเยอะเลย ทำแบบโหดๆทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นสินค้าหลากหลาย จะเห็นความสูงความเตี้ยที่แตกต่าง ฉะนั้นตอนนี้เรามีรถมาปรับทรง ฉะนั้นลูกค้าเนี่ยเห็นทรงที่เราปรับแล้วชอบรถคันนี้ แล้วบอกขอทำแบบคันนั้นได้ไหม ได้เลยครับ พี่ครับ พี่จะซื้อรถทั้งที พี่จะต้องไปจ่ายเงินเพิ่ม พี่จะต้องไปนู่นนี่ มันจะไม่ไหว ฉะนั้นวันนี้ผมแนะนำอย่างนี้ว่า พี่เลือกรถที่ใช่ หาไลฟ์สไตล์ที่พี่ชอบ ที่เหลือผมจัดให้ อย่างเช่นคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยนะครับ เราไม่ได้โหลดลงเยอะ ฉะนั้นซุ้มจะเหลือเยอะ แต่ว่าใครหาเราจะให้จัดทรงใหม่เปลี่ยนล้อก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เป็นแม็กเบล แม็กอะไรเดี๋ยวเรามีให้หมดเลยนะครับ นี่ไททัน ลงมาสองนิ้วนะครับ หลังลงมาสี่นิ้วนะครับ ถ้าใครยังหล่อไม่พอ เดี๋ยวเติมให้อีกได้ กลุ่มรถแบบนี้เรามีให้หมดนะครับ เรามีให้หลากหลายนะฮะ รถผ่อนถูกนิสสันนาวาร่า พวกนี้จะเป็นปีใหม่นะครับ แต่ราคามันถูกเพราะมันลดราคา สามแสนกว่าบาท จะผ่อนอยู่ หกพัน ฉะนั้นเนี่ยฮะ รถปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ผ่อน หกพัน มีอยู่จริงนะ ก็คือแบรนด์รองอย่างเช่นพวกนาวาร่า มาด้าพวกนี้ได้ปี สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ แล้วเป็นรถผ่อนถูกด้วย ถ้าเทียบกับ All New เนี่ยรถปีใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าผ่อนแตกต่างกันมากนะครับ หรือใครชอบไฟข้าวหลามตัด ผมมีทั้ง cab และสี่ประตูเลย อ่ะ วันนี้เอามาให้เห็นเห็นนะข้าวหลามตัดสีดำตัวนี้ตัว speed นะพิเศษนะพี่ แล้วภายในเลี่ยมๆหายากด้วยนะ ขอบประตูโครเมียมนะครับ รุ่นนี้แท้ๆโครเมียม ภายในเนี่ยนะฮะ มีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับ ภายในมีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับ เครื่องเสียงดังดีมากนะครับ มี sub มีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีสเกิร์ต มีอะไร ลงแม็กเวลสีดำหล่อๆนะครับ หรือจะเป็นสี่ประตู นี่ฮะ สี่ประตูข้าวหลามตัด ผมบอกแล้วมีให้เลย หรือจะเป็นมิตซูไททัน บางท่านบอกย้ายได้รถผ่อน ห้าพัน สี่ประตูไปทั้งครอบครัว นี่อันนี้ได้จริงนะครับ มิตซูไททันสีขาว ผ่อน ห้าพัน ไปทั้งครอบครัว แนะนำให้เลยครับ ข้าวหลามตัดพี่ก็มี ไททันพี่ก็มี หรือพี่จะเอานี่เลย X Series ตัวชนโฉมปัจจุบัน All New X Series นะครับ ใส่แม็กเวล เนี่ยผมต้องบอกว่าลูกค้ามาเดินชมได้เลยนะครับ จะซื้อตัวโรแล้วขอสเกิร์ตใส่เวลเป็น X Series แบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา ทำให้ขอให้ลูกค้ามีความสุข แล้วก็วันนี้มาที่นี่มีรถให้ท่านดูแน่นอนนะครับ ตอนแรกลูกค้ามาบอกรถน้อยไม่ค่อยมีตอนนี้เอาลงมาให้ครบๆแล้วนะครับ เอารถลงมาให้ครบๆเนี่ยฮะ มาไวไปไวผมบอกแล้วรถคันนี้เนี่ยฮะมาจอดปุ๊บเนี่ยจะอยู่ไม่นานรถพวกนี้ในกลุ่มผ่อน หกพัน ไททันปี สอง พันสิบเก้า นะครับจัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยเบลแล้วเนี่ยฮะมีสองคันคู่นะครับสองคันคู่นี้ติดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังเอามาลงให้ใหม่อีกสองคันให้ลูกค้าเห็นเลยนะครับเนี่ยหนึ่งคันคันสอง เนี่ยฮะ จัดทรงลงล้อมาอันนี้ลูกค้าเลือก พี อี สามสิบเจ็ด นะครับก็ไปหมดฉะนั้นรถพวกนี้จะไปเร็วเพราะว่าเป็นรถที่ผ่อนถูกผมเรียนอย่างนี้ว่ารถเนี่ยผ่อนถูกจะอยู่ไม่นานนะครับอย่างเช่นเชฟเนี่ยคันนี้ ปี สองพันสิบห้า สีดำแล้ว แอล เอส แล้วเป็นรถที่ผ่อนอยู่ หกพัน ห้าพัน หกพันสองร้อย นะครับรถผ่อน หกพันสองร้อย จะอยู่ไม่นาน ในกลุ่มพวกนี้จะไปไวแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเป็นรถที่ผ่อนสบายและเป็นรถดีเซลและที่สำคัญเวลาเราคัดมาเนี่ยพี่ครับภายนอกภายในสีเนี่ยเราต้องเอาเลี่ยมจริงๆฮะเนี่ยภายในเนี่ยผมยังไม่ช้ำเลย คือผมไม่เอารถที่จะต้องมาปั้นหรือต้องมาทำอะไรให้มันเหนื่อยฮะผมจะซื้อแบบคัดมาเลยคัดสภาพคัดอะไรมาแล้วลูกค้ามาดูแบบ happy เลยคัดมาให้สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับจากนั้นทุกคันวันนี้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาชมสินค้าได้เลยเรามีสินค้าให้แล้วก็เมื่อกี้ก็ประสานแจ้งเดี๋ยวเข้ามาอีกสิบสองคันจอดให้เต็มสิบสองคันลูกค้าก็ได้สิทธิ์เลือกนะครับมีตัวเลือกเยอะนั้นวันนี้มาที่นี่บางคนบอกมาเสร็จเนี่ยแล้วผมสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ไหมอย่างเช่นผมชอบคันนี้แต่ผมชอบรถคันนี้แต่ผมชอบทรงคันนี้วันนี้นะครับท่านดูไลฟ์นี้แล้วท่านจะบอกว่าที่นี่ที่แรกของประเทศไทยซื้อรถกะตี๋ร้อยเดียวชอบรถคันนี้แล้วบอกเอาทรงแบบนี้ไม่มีปัญหาทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีมาเก็บค่าจัดค่าโอนไม่มีนะครับออกรถร้อยเดียวนี่ชัดเจนแล้วก็ท่านมารับก็ร้อยเดียวมันจบตั้งแต่จองแล้วแล้วผมไม่มีมาเก็บจัดโอนโอ้ไปทำไอ้นู่นไอ้นี่หมดให้สี่ห้าหมื่นไม่มีนะครับออกร้อยเดียวคือร้อยเดียวแล้วจบจริงจบกันเลยที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วที่สำคัญลูกค้าสามารถเลือกสเปคเลือกออปชันได้ด้วยตัวท่านเองเลือกได้ง่ายๆโดยที่ท่านมีส่วนร่วมท่านชอบโหลดแบบนี้เตี้ยแบบนี้ชอบแม็กเวลนะครับจะใส่ออแดปเตอร์แม็กหกออกห้าอะไรหมดผมทำให้หมดเลยขอเพียงเดียววันนี้ท่านต้องมีความสุขแล้วท่านมาแล้วให้ท่านได้รถที่ท่านตามต้องการขับไปตั้งแต่วันแรกรู้สึกยินดีกับมันแล้วมีความสุขกับมันไม่ใช่เหมือนถูกยัดเยียดให้ซื้อที่นี่ไม่ใช่และเราไม่ทำแบบนั้นที่สำคัญเราทำด้วยความเป็นอาชีพว่าลูกค้าที่เข้ามาซื้อได้ทุกอาชีพไม่ติดเครดิตออกรถร้อยเดียวจริงๆทุกคันไม่มีค่าจัดค่าโอนบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีเก็บค่าน้ำมันส่งรถฟรีโดยรถสไลด์ฟรีไม่มีเก็บค่าน้ำมันนี่นะครับตี๋ร้อยเดียวและทีมงานที่เราพร้อมจะดูแลและมากกว่านั้นรถทุกคันที่ท่านซื้อไปไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับเรามีรถเนี่ยใส่ล้อมาให้ท่านดูอย่างหลากหลายและมากมายโดยที่ท่านสามารถเลือกลายล้อและปรับเปลี่ยนได้หมดตามความต้องการมันจะเป็น G คง จี เค โหลดใส่สปริงก็ทำมาให้ดูนะครับที่นี่เราทำมาให้เห็นเลยว่าเรามีรถอยู่จริงนะครับมีตัวจริงๆของรถให้ดูให้ท่านเลือกให้ท่านได้ตัดสินใจวันนี้ สาขาเทพารักษ์พร้อมดูแลทุกท่านขอให้เพียงท่านเข้ามานะครับผู้จัดการสมบอลและน้องบีบีน้องจอยและน้องๆฝ่ายขายทุกท่านยินดีต้อนรับและพร้อมดูแลทุกท่านให้ท่านได้สินค้าที่ดีและมีความสุขเหมือนกับซื้อสาขาที่ไหนก็ได้ภายใต้แบรนด์ บี เอ็ม มอเตอร์กรุ๊ปและตี๋ร้อยเดียว สวัสดีครับ